พบกับผมในรายการ Tomsky arm เนาะ ก็ ไม่ได้เล่นเกมไปนาน นานมากเลยอะ นี้หลายคนอาจสงสัยว่าผมมาทำอะไร วันนี้ผมก็ มาสร้างปืนใหญ่ ปืนใหญ่อะครับ รู้จักไหม หลายๆคนก็คงทำเป็นแล้วล่ะ ใช่ไหมบางคนก็อาจ ยังจะทำไม่เป็นวันนี้ผมเลยมาสอนนะ อุปกรณ์มีดังนี้ นี่ TNT Redstone Water ถังน้ำอ่ะ แล้วอันนี้ นี่ มาสร้างเลย ครั้งแรก วางนี้ ยาวแค่ไหนก็ได้ ผมรีบทำเอาแค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้แล้วก็วาง เราขึ้นไปอีกบล็อก นี่ ต่อขึ้นมางี้บล็อก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้ ทำตามผมเลยเนาะ แล้วก็ปุ่มนี้ เราไม่เห็นกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนก็ได้ เนาะ ได้ยินเสียงผมไหม คงได้ยินแหละ ไม่แคปไปนาน กลับมาแคปใหม่ ไม่มีอะไรทำ เลยต้องมาแคปใหม่ มา ทำตามนี้ โอเค นะครับ ก็วางตรงนี้ นี่ ฟึบฟึบ เอา redstone วางนี้ อีกข้างหนึ่งสั้น อีกข้างหนึ่งยาวนะ ทำตามเนี้ย วางไว้ข้างไหนก็ได้ แล้วเราก็ นี่ วางตรงนี้นะครับ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบนี้ แล้วก็กด ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงที่ตรงนี้สั้นๆอ่ะ ยิง มันก็จะยิงไปข้างหน้าเลยครับ นะ มันก็ยิงไปข้างหน้า ทุกคนไม่เห็นหรอก เพราะมันยิงไปไกล เดี๋ยวบินไปดูเลย เมื่อกี้ทุกคนคงเห็นแล้ว ถ้า ทุกคนดูคลิปนี้แล้วชอบ กดถูกใจและกดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ บ๊ายบายนะครับ